สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย โดยนายอภิรักษ์ พานนูน สหกรณ์จังหวัดเลย นางพิษินีสว่างโรจน์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย รับมอบมังคุดคุณภาพดีจากสหกรณ์จังหวัดระนอง จำนวน สามจุดสาม ตัน ซึ่งในขณะนี้เกษตรกรผู้ปลูกมังคุดในพื้นที่จังหวัดระนอง ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทำให้ผลผลิตตกค้าง ล้นตลาด ไม่สามารถนำผลผลิตออกจำหน่ายยังต่างประเทศและต่างจังหวัดได้ ทำให้เกษตรกรชาวสวนได้รับความเดือดร้อน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ร่วมกับขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดเลย จึงช่วยกันสั่งซื้อมังคุด เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวน ทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามนโยบายกรมส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งได้จัดโครงการสนับสนุนการกระจายผลไม้ของสถาบันเกษตรกร เพื่อรองรับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า